แค่ฟังเสียงลอกก็เพลินแล้วทุกคน
ใช่
ปลาให้อาหารปลาแรดเพลินเลยนะเนี่ย
ใช่ น้องน่าจะหิวแล้ว
นี่ ปลาแรดที่เราอนุรักษ์เอาไว้ จะมองยากนิดนึง เพราะว่าแสงยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ค่ะ ต้องมองเวลาน้ำขยับ เดี๋ยวหนูมาเรียกป๊าให้ป๊าไปช่วยหนูตกปลาหมอบัตเตอร์หน่อยค่ะ
ได้ลูกได้
เอาสักประมาณห้าหกตัววันนี้มีเมนู
ได้ลูกมีมีลูกค้า
ทั้งทอดกระเทียมต้มยำ
มีลูกค้ามาทานอาหารแล้วก็มาพักเหรอลูก
ใช่ค่ะ
ได้ได้งั้นเดี๋ยวป๊าป๊าไปเตรียมอาวุธแป๊บหนึ่งลูกนะให้อาหารปลาเสร็จแล้ว
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูดูปลารอก่อน
ได้ได้ได้
มีเมนูบัตเตอร์ทอดกระเทียมสองตัว บัตเตอร์สามรสตัวหนึ่ง
สองตัว เป็น
ต้มยำหนึ่ง แล้วก็ผัดพริกแกงโหระพาด้วยค่ะ
โอ้ห้าเมนูเลย
ใช่ค่ะ
ได้จัดไปลูก
ต้องหาไซส์จานสามตัว แล้วก็ไซส์ใหญ่ๆ ถ้าได้ก็ดีก็เอาไปแล่ ต้มยำแล้วก็ผัดพริกแกงโหระพา
ได้ลูกได้แต่จะตัวเล็กตัวใหญ่เดี๋ยวมาดูกันนะลูกนะ
ได้ค่ะ จะได้ปลาหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน
ลงมือลุย
วันนี้ที่เราถ่ายนี่วันเดือนกันยานะคะ วันที่ห้ากันยา หมอกสวยมากเลย
กี่โมงแล้วลูกแปดโมงครึ่ง
ตอนนี้น่าจะประมาณแปดโมงครึ่งเก้าโมงแล้วค่ะ จะมีปลากินไหม เมื่อวานฝนตกเยอะ โอ้ตัวแรกก็โดนเล้ย
ไอ หมานหมานอยู่ลูกหมานอยู่ตัวแรกก็เอาซะแล้วโอ้
แต่ต้องมาดูว่าไซส์จะได้หรือเปล่า ไม่ได้ก็ต้องเอาอยู่ดีทุกคน ตัวเล็กก็ต้องเก็บนะคะ บัตเตอร์เขาห้ามปล่อยเนาะ
ครับเจ้าเอเลี่ยนตัวอร่อย
Alien Species เป็น Invasive Alien Species นะคะ ห้ามปล่อยโดยเด็ดขาดผิดกฎหมาย เก็บให้หมดกินให้หมดเลย
ใครว่างมาช่วยกันกินหน่อย
<laughs> ในเขื่อนเนี้ยมามีแพตกปลาเยอะเลยนะคะ มีแพเปิดตกมันก็อยู่ทั่วเลย สามารถไปที่แพที่เขาเปิดตกปลาแล้วก็จัดการตกขึ้นมาเลย
ครับ ครับตกได้ทุกทุกที่นะครับในในเนี้ยครับในตามที่เขามีแพเปิดรับอะครับรับตกปลารับท่องเที่ยว
มีทุกที่เลยทั่วเขื่อนนะคะเขาอยู่ไม่ได้เป็นปลาแบบว่าอยู่เฉพาะจุด
มีทุกที่ครับ
บางชนิดอาจจะอยู่เฉพาะจุดอย่างเช่นปลากาอย่างเงี้ย
ครับ
แถวบ้านเราอ่ะโอ้โหไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ว่าฝั่งเรดาร์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเยอะ
มี เยอะ ทางหน้าเขื่อนนั่นก็เยอะแต่ว่าทางโซนบ้านเรานี่น้อยตัวมากเลย
ใช่ค่ะ แต่บัตเตอร์นี่อยู่ทั่ว
ทั่วไปครับ จะมากจะน้อยก็อยู่ที่ว่า แหล่งที่ว่ามันมีอาหารสมบูรณ์เปล่านะ ถ้าอาหารสมบูรณ์อย่างที่บ้านเรามันเราเลี้ยงปลา
ใช่
มันมีอาหารสมบูรณ์ อาหารเล็ดลอดออกไปบ้างเราให้มั่งเราอ่อยปลาอย่างอื่นบ้างก็เข้ามากินก็จะเยอะ แต่ตามแพเขาก็อ่อยอยู่แล้วครับ เขาก็มีหมายของเขาอยู่แล้วนะทุกแพ
ก็ต้องอ่อยเหยื่อไว้อยู่แล้ว มีทุกที่เลยบัตเตอร์เนี่ย
ตัวน่าจะสวยอยู่
เราใช้สายเล็กนะคะ สายสี่ปอนด์ก็ จะต้อง
เสียว เสียวไม่กล้าเบรกเยอะเพราะว่าสายมันเล็ก
ใช้เวลานิดนึงแต่ว่าถ้าเราใช้สายใหญ่เขาก็ไม่กินค่ะในอดีตป๊าป๊าเคยใช้แบบสิบปอนด์แปดปอนด์ลงมาเหลือหกปอนด์สี่ปอนด์แล้วบางทีต้องลงไปสองปอนด์เพราะว่า
เคล็ดลับ ครับ
เขาไม่กินเขาฉลาด
ครับอันนี้เป็นเคล็ดลับเนาะ ใครลองลองทดลองใช้ดูก็ได้เนาะ แล้วก็ไม่ไม่ใช้อุปกรณ์ที่ว่ามากยิ่งมากยิ่งลุงลังยิ่ง ลงไม่เป็นธรรมชาติต้องให้เหยื่อลงธรรมชาติ
เราใช้ เขาเรียกว่าตกแบบไร้สารก็คือไม่มีตะกั่วไม่มีลูกหมุน มีแค่ตะขอกับสายเบ็ดอย่างเดียวนะคะ
สู้ดีมากเลย ปลาจานพอดีเลยลูก
ตัวแรกก็ได้ทอดกระเทียมเลย
ตัวแรกก็ได้เลย
มาแล้ว
แรงดีอะตัวนี้ดึง
ได้แล้ว
อ่าเดี๋ยวจะ ให้ดูเดี๋ยวลุงชัยเอาขึ้นให้ดู แถมขวดน้ำด้วย
นี่
ไม่งั้นเดี๋ยวมันหล่นบ่อยตกน้ำไปหลายอันแล้ว
ใช้ได้ไม่กี่วันเดี๋ยวหาย <laughs>
คู่คู่แฝดเขาก็ลงน้ำไปแล้ว
ต้องผูกไว้ถ้าไม่ได้ผูกก็
<laughs> ครีม ครีมครีมไม่ได้ผูกเผลอมือไปโดนปุ๊บหล่นน้ำเลย
ไม่รอด เรียบร้อยค่ะ ตัวแรกทอดกระเทียม
นี่ตัวแรก
ตกไปสักพักเขาก็จะฉลาด
และอีกอย่างหนึ่งบางทีเวลาให้เหยื่อแล้วเราจะตกสายปกติจะให้เหยื่อประมาณลุงชายต้องทำอย่างอื่นก็เก้าโมงถึงสิบโมงอาจจะให้เหยื่อแล้วก็จะมาอ่อยเหยื่อมันก็จะเป็นเวลากินของเขาแต่ว่าบางทีบางวันมันมีแดดเก้าโมงสิบโมงก็หมอกก็จะบางแล้วก็วิวไม่สวย วันนี้เลยตกเช้าหน่อยแล้วลูกค้ามาทานข้าวไวด้วย
ตอนนี้แปดโมงสี่สิบหกแล้วค่ะ
ยิ่งสายยิ่งสายก็จะยิ่งกินตัวใหญ่ขึ้น เพราะมันจะกินลึกขึ้น ตกใหม่ๆก็จะได้ตัวเล็กๆก่อน
มาแล้วมาแล้ว
เป็นปลารุ่นๆไซส์รุ่นๆ
ไม่เป็นไรเราเอาไปแล่ได้ แล้วเอาไปทอด
ได้
ทอดเสร็จก็ผัดพริกแกงใส่โหระพาอร่อยมาก เดี๋ยวเอาปลาไปทำอาหารแล้ว ลูกค้ามาสิบเอ็ดโมง
เก้าโมง เอาปลาไปทำลูกค้ามาทานสิบเอ็ดโมงไปเตรียมขึ้น
สดกว่านี้ก็ไม่มีแล้ว
<laughs> ขึ้นของเสร็จก็ขึ้นเตาเลยลูกค้ามาทานก็ สดจัด สวยจัดเลย นี่พระอาทิตย์ ขึ้นเลยยอดเขาไปไกลแล้วเนี่ยเก้าโมงแล้ววันนี้แดดยังไม่โผล่เลย เมื่อวานฝนตกพรำๆด้วยครับตอนเย็น
ตัวนี้ใหญ่ไหนดูสิ ถึงว่าดึงแรงมากเลยตอนเริ่มอ่ะ
เออกระชากจังหวะแรกดูตัวใหญ่
เอาขึ้นเลย
ต้องค่อยๆประคองหน่อย หมดแรงแล้ว <laughs> หมดแรง
ตัวนี้เอาไปลวกจิ้มได้
ใช่
ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย
ต้องประคองนิดนึงตัวใหญ่ อืมเดี๋ยวนี้จะให้อ้อมดูสวยๆ
ใช้ได้ ตัวใหญ่ตัวนี้ โลนิดนิด แค่ฟังเสียงลอกก็เพลินแล้วทุกคน
ใช่ ช่วงช่วงที่ปลากระชากอะถ้าเราวัดสวนหรือดึงสวนม้วนม้วนสวนนะมันก็มีโอกาสจะขาดสูงเพราะว่าสายเล็กเนี่ยดูบางทีลุงชัยจะต้องผ่อนเลยนอกจากไม่ไม่ปั่นแล้วยังต้องผ่อนตามเลยจังหวะที่เขากระชากแรงๆอะ ตัวนี้ก็น่าจะโตอยู่ลูกตัวนี้ก็น่าจะโลกว่า
เวลาเราตกเราก็จะโยก เขาเรียกอะไรนะ โยกคันขึ้นนะคะ
โยกคันช่วยครับ
ช่วย
เวลาปลามันกระชากถ้าเรากลัวว่าสายมันจะเอาไม่ไหวเราก็ผ่อนคันตาม มันจะช่วย save ให้เรามีโอกาสได้ปลาสูงขึ้นแต่ใช้เวลาหน่อยแค่นั้นเองครับ ใช้เวลาเพิ่มขึ้นแต่โอกาสได้มันสูงกว่า ถ้าปลาไม่ดึงเราก็เราก็อัดอัดขึ้นมาอัดขึ้นมา โยกคันขึ้นมา ถ้าปลามันดึงแรงๆเราก็ต้องผ่อนให้มัน เขาก็จะแรงช่วงต้นๆนะครับพอต่อไปมันก็แรงเขาจะร้อยลงเรื่อย
ต้องใจเย็นๆ
ใจเย็นนิดนึง
ตัวนี้เป็นไงคะ
ไซส์โลลูก ไซส์สวยแหละตัวนี้อ้วนๆหน่อย <laughs>
ตักเลย
ไซส์โลไซส์โล เนี่ยครับเบ็ดตัวนิดเดียวเบ็ดเบอร์ห้าสายสี่ปอนด์
ไม่มีตะกั่วไม่มีลูกหมุนนะคะ
ไม่มีองค์ประกอบอะไรเลย ช่วงที่ปลาดึงดึงแล้วแล้วเราหมุนเราเราเราหมุนลอกกลับมาตลอดเราหมุนตลอดเลยไม่ว่าปลาจะดึงไม่ดึงเราจะหมุนอย่างเงี้ยสายมันจะเป็นเกลียวเยอะ แล้วบางทีแทบใช้ไม่ได้เลย
เพราะว่าเราไม่มีลูกหมุนเนาะไม่เหมือน
มันไม่มีลูกหมุนช่วยช่วยอะครับ
ไม่เหมือนที่มีลูกหมุนมันจะไม่เป็นเกลียว
ตกแบบผู้ชายมันเลยต้องประคองต้องค่อยๆเวลาปลากระชากเวลาปลาดึงเราจะไม่ไม่หมุนย้อน แล้วปลาบัตเตอร์มันจะเป็นปลาที่ชอบชอบควงสว่านเนี่ยตัวนี้อ้วนมากเลยลูก ตัวนี้อ้วน
ตัวนี้อ้วนเลย
เนี่ยครับส่วนใหญ่แล้วก็จะติดขอบปาก เบ็ดแทบมองตัวเบ็ดแทบมองไม่เห็นเพราะว่าอาหารเม็ดมันไม่ใหญ่เราต้องใช้เบ็ดตัวเล็กๆเนี่ยเบ็ดตัวแค่นี้เอง เทียบกับปลา
จิ๋วจิ๋ว
เบ็ด เบ็ดตัวนิดเดียวเนี่ยเห็นไหมดูดูสายที่ลูกเนี่ยเห็นปะ
ค่ะ
สายมันจะเป็นเกลียวตอนที่ปลามันกระชากแล้วพวกนี้มันจะบิดตัวสายมันจะเป็นเกลียวแล้วต้องเราต้องมาคาย
ดูกันค่ะ
<laughs> มาดูปลา
มาดูกันว่าตกไปได้กี่ตัว นั่งอยู่ตั้งแต่ประมาณสัก ตอน
แปดโมงนิดๆแปดโมงครึ่ง
ตอนนี้เก้าโมงห้าสิบสองค่ะ
แปดโมงครึ่งเรามาตกอ่ะ
ก็ชั่วโมงกว่าๆเมื่อกี้เอาไปแล้วสี่ตัวไปทำกับข้าวแล้ว
ชั่วโมง <laughs> เอาลูกมาดูดิ
ป้ายกไหวไหมอะยกขึ้นมาได้ไหม
<laughs>
ถ้าหนูเดินไปทางนู้นมันไม่เห็นหมอกแล้วไง
ได้
โอ้โห
<laughs> ดูดิ
เพียบเลยอะ